ตาคำภูสวัสดีครับ
ครับ
ตาคำภูได้ยินครับว่าตาคำภูนี่เป็นหมอยาพื้นบ้านนำเว้าให้ฟังหน่อยครับว่าตานี่สามารถที่จะดูแลรักษาแพทย์พื้นบ้านในรูปแบบของการรักษาอิหยังแหน่ครับ
มีการรักษานี่ไม่มี คือว่าฝ่ายเลือด ฝ่ายรักษาเลือด หนึ่งฝ่ายเลือดสองตกกกไม้ควายชนรถขวมรถหยังต่ำ ว่าถ้ามี แบบช้ำในหรือว่าแบบเลือดตกยางออก ที่หายาหมู่สมุนไพรหมู่นี่แหละต้มให้กิน
ครับ
มันล้างเลือด มันรักษาฝ่ายเลือดทั้งใน
อ๋อ ฝ่ายเลือดเนาะ
ฟอกเลือดทั้งใน
ฟอกเลือดเนาะหมู่อุบัติเหตุต่างๆครับ
ให้เลือดดีขึ้นมา ครับ มัน
ครับ นอกจากเรื่องอุบัติเหตุเรื่องฟอกเลือดแล้วนี่มียาบำรุงทั่วไปบ่
จะบำรุงมัน มี มันมีทั่วไปมียาขัดลม
อืม
ในกระเพาะ
ครับ
เจ็บท้องแรงนะเขาเอิ้น
ครับ
มีกกอัน ต้น นี่ ต้นคำฟื้มต้นคำฟื้มนี่ไปเคี่ยมันดู
อืมครับ ครับ
ไม้ กับน้ำปูนใส น้ำปูนขาวเฮายองใส่น้ำเรา
ครับ
ให้มันนอนกองคือกันเฮาก็ลิ้นเอาแต่น้ำใสๆต้มใส่กัน
อ๋อ ครับ
กินลงไปแช่ถ้วยนึงดิ ท้องมันจะเอี่ยมเอิงบวกหวะเลย
อ๋อครับ
มันล่ม
แต่ว่า
นี่บาล่ม
ส่วนมากแสดงว่าตาคำภูนี่เน้นเรื่องยาฟอกเลือดเรื่องอุบัติเหตุเนาะ
ครับ
ครับ ตาเป็นหมอยามาโดนแล้วไป
เป็นตั้งแต่ ที่30เริ่มอายุ30แล้ว
เริ่มอายุ30ปีเนาะตอนนี้ตาอายุหลายปานใดครับ
ครับ 71
โอ้ก็ 41ปีแล้ว
7 ครับ
ครับ
71ปี
แรกเริ่มเดิมทีเป็นหยังคือได้มาสนใจทางนี้ครับ
คือแล้วที่แรกกันพอ รักษาคือว่านี่พี่ชายที่ ไปยี่กัง
ครับ ครับ
พ่อข้านเป็นนี่ ตกเฮียน
ตากั้งโตเฮียน
ตอกกังตกเฮียน พ่อข้านเป็นตกเฮียนละบาดนี้เอาบักนุน นั้นบักนุนต้น
นายบอกนุ่นน่ะ
ในบักนุนเอามาติดดัง
อืม
คือว่าคันบักนุนปิวนี่แปลว่าลมมันหายใจได้อยู่
อืม
มานี่เลย หมู่ผู้เฒ่าเพิ่นเลยให้พ่อนี่ไปเอาหมอยาบ้านสว่างพ่อใหญ่นิ้วซื้อเหล้า ตานิ้ว บาดพ่อใหญ่นิ้วมาเอายาหมู่นี่ล่ะมาต้มก็มาเป่าเราก็อวยเลียดอวยยางให้พร้อมแล้วบาดนี้ ลาบานี้แม่เลยเป็นผู้กิน ที่กังนี่เป็นผู้กินนม จังบ่ตาย พ่อรักษาเซาแล้วพ่อเลย นำไปเรียนนำพ่อยีนิว มาทอด
พ่อใหญ่นิวเป็นคนเอายามาให้เนาะบัดทีนี้เอายามาให้นี่
เป็น
จริงๆแล้วก็คือตั้งใจสิรักษาพ่อใหญ่กั้งตอนเป็นเด็กน้อยพ่อใหญ่กั้งเลาตก
ตกเฮียน
เรือน
ตกบ้าน
อาการหนักเลย
น่าเลย
อาการหนักเลย
ล่อแร่เลยวันต่อ
ร่อแร่เลยหายใจ บ่ได้เลย
หันใจแบบ
คือแบบน้อยๆแผ่วแล้ว
คันเอาบักนุนใจจังกับบักนุนติงแปลว่าบ่ตายวันต่อ
แล้วติ่งบ่
ติงมันก็ติงพ่อแบบ
มันก็บ่ตายอยู่แต่ว่าพอได้แต่บัดทีนี้วิธีการรักษาคือเด็กน้อยนี่มันกินบ่ได้ก็เลยต้องให้แม่กิน
บ่ตาย กินบ่ได้ ให้ แม่กินน้ำร้อนกินน้ำยา
แม่กินน้ำร้อนกินน้ำยา
เราบาดนี้
แล้วก็ ให้กินนม
ผู้ลูกก็กินนม
อ๋อเพราะยามันสิขับออกทางนมเนาะโตยาก็เลยมาทางน้ำนม
มันไปฝ่ายเลือดเด้
ลูกก็เลยมากินนมแม่
เศร้า เลยเศร้า
ก็เลยได้ยานำ
พอลูกเศร้าแล้วก็นำไปเรียน นำพ่อยีนิวที่เพิ่นเอายามาให้กิน
พ่อของตาคำภูไปเรียนนำพ่อใหญ่นิว
ไปเรียน
พ่อใหญ่นิวเพิ่นเป็นคนบ้านใดครับ
คนบ้านสว่างครับ
คนบ้านสว่างเป็น
ตำบลสว่างนี่แหละ
มันหมอเขมรบ่
ตำบลสว่างบ้านตะวิน
ตำบลศรีสว่างเนาะบ้านเขมร
แต่ที่สว่างก็มี
ตอนนี้ยังบ่
บ่เพิ่นตายแล้วตายไปแล้ว
ตายหมดแล้ว พ่อใหญ่นิวจำชื่อได้บ่ ชื่อนามสกุลอิหยัง
บ่นั่นเป็นคุณบ่ฮู้จักเพิ่นบอกแต่ว่าซื่อตานิว
ชื่อเล่นเนาะ มีตานิวมีคนสืบทอดแล้วบ่ ลูกหลานเลามีคนเฮ็ดต่อบ่
จักว่าเพิ่นบ่ได้ไปถามทางผู้จักเที่ย
อ๋อบัดทีนี้พอแต่พ่อเพิ่นไปเรียนนำพ่อใหญ่นิว
เรียนมาแล้ว
พ่อของตาคำภูก็เลยเป็นหมอยาต่อ
แล้วมาต่อมาแล้วอายุได้ 50 ปีนี่บัดนี้พอเลย มาถอดท่านให้
อ๋อพ่อของตาคำภูพ่อชื่อหยังก่อน
มา พอแดงมาชาวัง
พ่อใหญ่แดงพ่อใหญ่แดงมัจฉาวังก็เลยอายุ50ปีนี่ก็เลยถ่ายทอดสอนตาคำภู
ลูกผู้ชาย6คน
ครับ
ลูกผู้หญิง2คนไปลูก8คน
ครับ
ทั้งหญิงทั้งชาย เลยมอบให้แต่
ผู้เดียว
ผู้เดียว
โอ
หมู่นั้นกู้บ่ให้กูให้มึงผู้เดียว
อ๋อคนที่เลือกเพิ่นที่เลือกให้แสดงว่าเพิ่นให้พ่อใหญ่คำภูผู้เดียว
ให้ผู้เดียว
ครับโอ้สุดยอดเลยครับ
ก็เรียนจนมาจบจน บาดเนี่ยก็เลยอยู่ต่อมาผู้ใดมาเอายานี่ก็ ให้หายาแทนพอเลย
โอ้ครับเป็นหยังเพิ่นจั่งคิดว่าตาคำภูสามารถที่สิสืบทอดวิชานี้ได้ครับ
บ่ฮู้คือกันเพิ่นว่าเพิ่นถูกใจเพิ่นแนวใดบุ
ตาคิดว่าตามีคุณสมบัติอิหยังพอจั่งแบบมองเห็นบ่
คือว่า มันตั้งแต่กี้มัน เป็นเลี้ยงผู้เฒ่าเนาะตั้งแต่ย่าพุ่นตาบอดคือกันกับพี่ชายเนี่ย จูงขี่จูงเหี่ยวรักษาปู่ย่ารักษาพ่อสาแม่ ใหญ่ขึ้นมาหาเงินหาทอง เทิงชกมวยเทิงไปขับรถกรุงเทพ มาเลี้ยง พ่อเลี้ยงแม่
ครับ
บาดนี้ไปเอาเมียนี่แม่บ้านนี่อยู่กับหั่งบ่ดิ
ครับ
ทางคุณพ่อเฒ่าแม่เฒ่าตายหมดแล้วก็ทำบุญเรียบร้อย พาลูกพาเมียมาเลี้ยงพ่อแม่ทั้งพี่อีกเพิ่นก็มอบให้หมด
ครับ
มูลเมาแล้วลูก ให้หมดทุกอย่างเลย
ครับ
วิชาจังเกิดให้หมด ทอดท่าให้หมดเลยเถอะ
อื มครับ
มันเป็นซั่น
ครับ ตากำภูเวลา มีผู้มา หาตานี่ เราจั่งไปเก็บยาสดสดแม่นบ่ เราบ่ได้มาเก็บยาไว้
มัน บ่มันเก็บไว้บ่ได้
ครับ
คือว่ามันแพ้ ลูกแพ้หลานแพ้พี่แพ้น้อง
หมายความว่าจั่งใดครับ
คือว่าให้เกิดแล้วจังหามา
ครับ
มันเป็นยาจมูกหมอโสด คือว่า
อืม
คันเป็นปั๊บเฮาไปหามาให้กินเลยต้มให้กินเลยเป่าเทิงหาให้กินเลย
ครับ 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 อันนี้คือวิชาเราสิบ่เก็บยาไว้ในเรือน
อวยเลียดอวยยางให้ มือเจ็บบ่ได้ให้มันเกิดจังไปหาเพิ่นบอกคือท่านื
อ ม
คันเฮาหาไว้มันสิแพ้ มันพอ
มันบ่ดี ผิดวิชาบ่ครับ
มันจะเกิด มันจะเกิดมาเองมันสิบาดมันสิลูกหลานสิเจ็บหรือว่าสิป่วยมีคนป่วยมาหยังมันยังชอบแพ้
เป็นวิชาเพิ่น ครับ
แต่ว่าคันเฮา เกิดแล้วจังไปหามาใส่ จังได๋ เพิ่นบ่ให้เก็บไว้วันดอก
คันถามแบบ ความสงสัย มันสิหาทันบ่ คนเป็นแล้วมัน กว่าสิไปหายา
ท่านอยู่ ยาหมู่นี้มัน บ่ยากวันดอก
แสดงว่าอาการที่เรารักษาก็บ่ได้ฉุกเฉินหลายปานนั้น ก็คือท่าเวลาได้อยู่
ได้อยู่
ครับ แต่ว่าคันงูกัดล่ะ รักษาบ่
คันงูกัดดิ
อืม มันฟ้าวเดะ
คันงูกัดนี่ยาเดี๋ยวนี้มันยางูกัดหายาก
อืม
มันเป็นยาดั้งกกดั้งแจงกับต้นตุ่มกาเปียกตุ่มกาจังซี่เปียกเอาเปียกมัน
ครับ
มาผล ท่า ต้นตุ่มกากับกกดั้งแซง
อืม
กกดั้งแซงนี่มันหายากเลย
ครับ
ไปเบิ่ง2-3 มื้อไปหาคนดงเก่าบ่มีเลยว่ะ
ครับ
มันเขากลดินกลเน็ตหน้าซะ
คนมันบ่รู้จักว่าต้นไม้มันมีประโยชน์ มันก็เอาต้นถิ้มว่าต้นตูมกาหมู่นี้ครับ
แม่น เนี่ยแม่น
อืม ครับ
เลยหายากเลย
ครับ
งูกัดนี่ใส่ปั๊บนี่หายเงียบเลยเศร้าปวดเลย
ครับ